อ้าว โอ้เกิดอะไรขึ้นจรชุดทดลองเมื่อกี้นะครับที่ผมต่อให้ดูนะครับนะ ก็เป็นลักษณะการต่ออนุกรมที่ผมพูดกันนั่นแหละครับก็คือ เป็นลักษณะการใช้งานเขาเรียกว่าวงจรอนุกรมไฟฟ้าซึ่งลักษณะของวงจรตัวนี้นะครับนะ เขาไม่ได้ใช้กันในวงจรที่เป็นชุดสวิตช์กับเต้ารับที่ใช้ในบ้านเรานะครับทั่วไปนะครับนะแต่การทำงานเดี๋ยวตัวนี้ผมจะอธิบายให้ฟังก่อนนะครับว่าทำไมมันถึงทำงานได้และทำงานได้เพราะอะไรนะครับลักษณะของวงจรก็คือนะครับขั้วลายของระบบแหล่งจ่ายนะครับจะต่อเข้ากับ จุดต่อขั้ว L ของเต้ารับ ส่วนฝั่งนิวตันก็ต่ออนุกรมกับสวิตช์และฝั่งออกอีกด้านหนึ่งของสวิตช์ก็ต่ออนุกรมกับหลอดไฟ แล้วก็ฝั่งนิวตันของหลอดไฟค่อยมาต่อเข้ากับแหล่งจ่ายลักษณะนี้ครับเมื่อคุณนะครับ on breaker นะครับ กระแสไฟฟ้าก็จะวิ่งผ่านลายนะครับ ผ่านมายังที่ขั้ว L ของเต้ารับ แต่ก็ยังไม่ครบวงจรนะครับเพราะว่าจุดนี้ยังไม่เชื่อมต่อกันนะฮะถ้าอยากให้ครบวงจรนะครับคุณก็ต้องอาศัยว่าเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับเสียบปลั๊กเข้าไปตรงนี้นะครับนะ ลักษณะนี้นะพอต่อเข้าไปนะครับเมื่อคุณ on สวิตช์นะครับกระแสไฟฟ้าก็จะไหลผ่านนะชุดขดลวดหรือชุดทำความร้อนของ ตัว blower นะครับไหลผ่านออกมาทางฝั่ง neutral ผ่านมายังเข้าขั้วสวิตช์นะครับแล้วเมื่อคุณ on สวิตช์กระแสไฟฟ้าก็จะไหลผ่านสวิตช์แล้วเข้าไปยังหลอดไฟหลอดไฟก็สว่างได้